ฟอเรสต์แข็งแกร่งในบ้านจะเปิดบ้านเชือดไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเก็บ3แต้มไว้ในบ้านลุ้นหนีตกชั้นต่อไป สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆของนักเตะ .com นะครับอยู่กับผมพีนักเตะครับวันนี้พีจะมาพรีวิวนะครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่นี้ลงเตะในเวลา 2:30 ตามเวลาบ้านเราประเทศไทยนะครับก็คือเป็นค่ำคืนวันอังคารต่อเช้าวันพุธนะครับในช่วงเวลา 2:30 ครับเป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์จะเปิดสนามซิตี้กราวด์รับการมาเยือนของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับช่วงต้นคลิปผมบอกว่าฟอเรสต์จะเปิดบ้านแล้วก็เชือดปืนใหญ่ครับจริงๆต้องบอกว่าด้วยอันดับตารางคะแนนก่อนตอนนี้ครับอาร์เซนอลอยู่อันดับที่3ของตารางคะแนนนะครับลงเตะไปเท่าลิเวอร์พูลนะครับจ่าฝูงนะครับแต้มตามอยู่5แต้มนะครับลิเวอร์พูล48อาร์เซนอล43ครับลงเตะ21เกมเท่ากันนะครับอันดับ2เป็นซิตี้ที่ลงเตะน้อยกว่า1เกมนะครับส่วนทางฟอเรสต์อยู่ในโซนที่หนีตกชั้นนะครับตอนนี้คะแนนห่างโซนตกชั้นประมาณ4แต้มนะครับเกมนี้จึงต้องเน้นสำหรับทางเจ้าป่าฟอเรสต์ครับ เรื่องของตารางคะแนนดูอาร์เซนอลจะเป็นต่อแล้วก็ฟอร์มดูจะเป็นต่อแต่ว่าถ้าเรามาเจาะในเรื่องของการเล่นเป็นเจ้าบ้านแล้วก็ทีมเยือนครับหลายๆคนคงทราบนะฮะว่าอาร์เซนอลเป็นทีมเยือนฤดูกาลนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับก็สำหรับในการเล่นเป็นเกมเยือนอาร์เซนอลนะครับในช่วง4นัดหลังสุดในทุกรายการที่เป็นทางการนะครับเสมอไป2เกมนะครับแล้วก็แพ้ไป2เกมล่าสุดก็เป็นการบุกไปแพ้ฟูลแลมเหมือนกันนะครับเรียกว่าเกมทีมเยือนอาร์เซนอลเกมเยือนอาร์เซนอลไม่ค่อยดีนะครับ4นัดหลังสุดเสมอ2แพ้2ครับตรงข้ามกับเจ้าป่าทางฟอเรสต์นะครับใน2เกมหลังสุดของฟอเรสต์เล่นในซิตี้กราวด์นะฮะก็เป็นการชนะไป1แล้วก็เสมอไป1ทีมหนึ่งเล่นในบ้านยังไม่แพ้นะฮะอีกทีมหนึ่งเล่นนอกบ้านก็ยังไม่ชนะเหมือนกันตรงนี้ฟอเรสต์ดูจะเป็นต่อแล้วครับ ไปดูเรื่องของฟอร์มการเล่น ผลในการเจอกันของคู่นี้หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้นะฮะในการเจอกันมานะครับต้องบอกว่าอาร์เซนอลเล่นในบ้าน3นัดหลังสุดอาร์เซนอลชนะหมดเลยนะครับแต่ตรงกันข้ามอาร์เซนอลไปเล่นในบ้านของฟอเรสต์ที่ซิตี้กราวด์ครับก็แพ้3นัดรวดนั่นคือฟอเรสต์เจออาร์เซนอลนะครับในเกมอย่างเป็นทางการทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็ FA คัพเล่นในซิตี้กราวด์แห่งนี้ฟอเรสต์ชนะทั้ง3นัดนะครับไม่มีแพ้ไม่มีเสมอชนะหมด3นัดรวดฉะนั้นเกมนี้จึงเป็นเกมหนึ่งที่อาร์เซนอลแพ้ทางด้วยแล้วก็เป็นทีมที่เล่นนอกบ้านไม่ดีอีกหนึ่งเรื่องครับฟอเรสต์อาจจะมีปัญหาเรื่องของผู้เล่นที่ไปรับใช้ชาติโดยเฉพาะในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพเยอะถึง6รายด้วยกันนะครับแต่ว่าก็ยังมีนักเตะคนอื่นสามารถจะ rotation ได้ ส่วนอาร์เซนอลครับมีนักเตะไปรับใช้ชาติเนี่ย2คนหลักๆก็จะมีทางเอลนินี่นะครับไปกับอียิปต์แล้วก็ทางโทมิยาสุที่มาเล่นเอเชียนคัพนะครับอย่างไรก็ตามอาร์เซนอลเจอปัญหาในแนวรับครับกาเบรียลมากันเยสมีปัญหาการบาดเจ็บอาจจะลงสนามไม่ได้นะครับการจะประคองโดยทางซาลิบาคนเดียวอาจจะไม่ไหวนะครับส่วนกองกลางสำคัญเลยครับโอเดกาดลงได้ไคฮาแวร์ตลงได้แต่ว่าดิแคลนไลท์มีปัญหาการบาดเจ็บโทมัสปาเต้ก็ยังไม่หายเจ็บเหมือนกันตรงนี้กองกลางอาร์เซนอลอาจจะยวบนะครับส่วนกองหน้าลงได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้ง กาเบรียลเชซุสนะครับหรือว่าทางกาเบรียลมาร์ติเนลลี่หรือว่าบุกโยซาก้าแต่การที่กองกลางถ้าจะคุมเกมไม่ได้นะครับอาจจะเป็นทรอสซาลงมาในการประคองนะครับอย่างไรก็ตามตรงนี้กลางที่ยวบอาจจะบอลไปถึงกองหน้าไม่ได้จึงเป็นที่มานะฮะคิดว่าค่ำคืนนี้ฟอเรสต์จะชนะอาร์เซนอลในบ้านครับโดยผมทายสกอร์ที่2-1นะครับแล้วก็มาดูนะฮะว่าคืนนี้จะเป็นอย่างไรสำหรับคู่ของฟอเรสต์และก็อาร์เซนอลนะครับจะตรงตามที่พีพรีวิวหรือเปล่านะครับเจอกันได้คลิปต่อไปสวัสดีครับ